สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องคลิปโซเชียลที่ฮือฮากันนะฮะ เป็นคลิปของผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งนะฮะ ที่เขาออกมาตัดพ้อนะฮะ ว่าสามีเนี่ยที่อายุตั้งหกสิบสี่ปี ขอมีเพศสัมพันธ์ทุกวันเลยนะฮะ วันละอย่างต่ำเนี่ยสี่รอบแต่ท่านวันไหนวันหยุดเนี่ยจะ ห้าถึงหก รอบ ย้ำนะครับว่าทุกวัน ห้าถึงหก รอบ ก็งานนี้เนี่ยเธอบ่นด้วยความคับแค้นใจนะฮะ ถึงขั้นว่าอยากเลิกลาเลย เพราะว่าสามีเนี่ยอายุก็เยอะแล้ว ตัวเธอเองก็อายุเยอะแล้ว แต่ความต้องการทางเพศเนี่ยยังสูงชนิดที่ว่าวัยรุ่นยังอายฮะ เธอบอกว่าที่สามีเธอเป็นอย่างนี้เนี่ยในคลิปนะฮะ เพราะว่าดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันอ่า ดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันใช้ตัวช่วยเป็นน้ำมะพร้าว ที่เธอตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะเป็นตัวชูกำลังทำให้สามีเนี่ยยังฟิตปึงปังนะฮะ อันนี้ก็พูดถึงกันเยอะนะครับ เป็นคลิปที่ถูกถ่ายโดยใครสักคนก็ไม่รู้ที่นั่งเหมือนนั่งสอบถามผู้หญิงสูงวัยคนนี้ แล้วผู้หญิงสูงวัยคนนี้ก็บ่นให้ฟังนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็ลุงแกก็อายุต้องหกสิบสี่แล้วเนาะ แล้วก็ยังแบบยังต้องการทางเพศวันหนึ่งห้าหกรอบอะแล้วผู้หญิงก็ไม่ผู้หญิงสาวๆ ผู้หญิงก็อายุไล่เลี่ยกันอะแกก็คงจะไม่ไหวนะฮะ แหมขนาดผู้ชายหนุ่มๆนะบางครั้งเนี่ย สัปดาห์หนึ่งเนี่ยกับภรรยาตัวเองยังไม่ค่อยจะได้ทำการบ้านเลยครับ ไม่ใช่หมดสภาพหรืออะไรนะฮะ เบื่อเมียครับ โอ้โห แต่ลุงแกเนี่ยยังแบบเขาเรียกว่าเตะปี๊บดังอ่ะ เออ ก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยว่าคุณผู้หญิงสูงวัยคนเนี้ยเขามีอากัปกิริยายังไงนะฮะ กับการที่เขาออกมาพูดในครั้งนี้จนเป็นข่าวดังนะฮะ แล้วก็ส่งผลให้น้ำมะพร้าวเนี่ยขายดิบขายดีนะครับ ชายหนุ่ม ชายสูงวัย ชายสูงอายุ โอ้โห แห่ไปต่อคิวซื้อน้ำมะพร้าวกันใหญ่เลยฮะ คนขายนี่งงนะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ อยากจะอึด อยากจะถึกเหมือนคุณลุง ที่ดื่มน้ำมะพร้าวแล้วฟิตปึงปังนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับ
สีหกสิบสี่ปี ปีได้วันหนึ่งน่ะวันละสี่ครั้ง ถ้าวันหยุดของยายวา ได้ประมาณห้าครั้งหรือหกครั้งตอนเช้ากลางเวรอีกต่างหาก
อือหือ
นี่ ถ้าวันไหนเมียไม่ให้ ทุกวันอ่ะ วันละครั้ง ก็ยังดี
โอ้โห
แต่ถ้าจะเป็นเมนปั๊บเมียก็ต้องหิว เออ
Bem Monico.
เออได้สองครั้ง แต่แกไม่พอใจเออแกไม่พอใจแกเอาสี่ครั้ง
อืม
คนหกสิบสี่ปีอ่ะ คิดดู
โอ้โห คน
กินน้ำมะพร้าวเนอะ
คนอะไรวะอึดชิบหาย
โอ้กินน้ำมะพร้าวเนอะอึดชิบหายเลย แล้วแกก็บอกเลยว่า ใครจะสู้กูได้ เพื่อนเพื่อนกูหกสิบสี่คนเหมือนกันอยู่บ้านนอกน่ะ ทุกวันนี้นั่งเฝ้าไก่อย่างเดียว แกว่า แต่กูเนี่ยสู้ได้คนเดียว แล้วแกก็บอกด้วยว่า มึงไปนั่งกับคนไหนที่ก็ช่างหน้าเซเว่น ถ้ามีผู้ชายมาคบกับมึง มึงโดนตีนกูแน่
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ